ขอเสียงปรบมือต้อนรับบีอีกครั้งหนึ่งครับ เชิญครับน้องบี
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของการที่เรามาร่วมเวิร์กช็อปการเงินกันแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะยังสบายดีอยู่ใช่ไหมคะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้เรื่องการเงินนะค่ะ ก็สำหรับเช้านี้ค่ะ อย่างเช่นออย่างที่เมื่อวานได้มีการพูดคุยกันเรื่องภาษีนะคะ ว่าในส่วนของการที่กสศ จ่ายเงินสนับสนุนให้กับหน่วยรับทุนนะคะ จะมีการหักภาษีณที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เมื่อวานวิทยากรก็ได้บอกเหตุผลไปแล้วนะคะ ในส่วนนี้เราก็เลยขอสรุปสั้นๆ เป็นคลิปวิดีโออีกทีหนึ่งว่าให้ทุกท่านเข้าใจร่วมกันว่าในส่วนของการดำเนินงานเรื่องของภาษีที่ทุกท่านได้ มีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็เลยมาทบทวนให้แล้วเราก็จะมีเหมือนแจกเอกสาร อันนี้ให้ไปอ่านเพิ่มเติมที่บ้านได้นะคะ ซึ่งในตัวเอกสารกับตัวคลิปเหมือนกันเลยในส่วนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลองมาสรุปสั้นๆในที่นี้ค่ะว่าที่เมื่อกี้เปิดคลิปวิดีโอให้ดูแล้วในตัวเอกสารเนี่ยแบ่งภาษีในเรื่องของที่เรียกว่าเงินได้บุคคลเนี่ยเป็นในสองรูปแบบ คือบุคคลธรรมดากับนิติบุคคล แต่ละหน่วยงานที่รับทุนเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจว่าสถานะของหน่วยงานของท่านเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะคะ ในที่นี้ในนี้ใครยัง ไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ทราบว่าของหน่วยงานเป็นนิติบุคคลหรือเปล่า หรือว่ายังเป็นในรูปแบบบุคคลธรรมดาไหมคะ อ่าก็ หน่วยงานที่ได้รับทุนจากกสศเนี่ยมีความหลากหลายมาก มีตั้งแต่ในหน่วยของอ่าเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ มีสถาบันทางการศึกษา อย่างเช่น มหาวิทยาลัย วิทยาลัยชุมชนนะคะ รวมถึงองค์กรชุมชนด้วย ตั้งแต่สมาคม กลุ่มเครือข่ายต่างๆ วิสาหกิจชุมชนนะคะ และรวมถึงมูลนิธิต่างๆ ที่เป็นมูลนิธิ ไม่แสวงหากำไร เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ก็มีความหลากหลายมากในส่วนนี้นะคะ แต่ว่า ในส่วนที่เราได้บรรยายไปค่ะ ก็จะมีบอกอยู่แล้วว่า กรณีที่เป็นเรียกว่าเงินได้บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเนี่ยจะมีลักษณะหรือหมายถึงว่าหน้าตายังไงนะคะ ในส่วนนี้ ถ้าสมมุติว่า เราลองดูรายละเอียดอีกทีนึงอะค่ะว่าเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมดด้วยกันสามประเภทนะคะ ก็คือบุคคลธรรมดาก็เป็นในนามในกในขอในจอไปเลยนะคะ ทีนี้หรือห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะ ในส่วนนี้รวมถึงวิสาหกิจชุมชนนะคะ ที่ไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะคะ ในหน่วยงานที่รับทุนของภาคใต้เนี่ยก็มีวิสาหกิจชุมชนเยอะอยู่เหมือนกัน รวมถึงถ้าเป็นนิติบุคคลล่ะ ก็จะหมายความถึง บริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญ หรือมูลนิธิสมาคมนะคะ ที่จดทะเบียนไว้ในเรื่องของการเสียภาษี อันนี้ถ้าในคลิปวิดีโอเนี่ยบอกแล้วว่าหน่วยงานไหนที่ไม่เสียภาษีได้รับการยกเว้น ก็จะมีอย่างเช่นที่ เป็นสถาบันทางการศึกษานะคะ เป็นหน่วยงานของรัฐ หรือองค์กรที่ไปจดสาธารณประโยชน์นะคะ ในส่วนนี้ที่ได้รับการยกเว้นการเสียภาษี เมื่อวานเราก็มีการบอกแล้วว่าในการที่เบิกเงินงวดหนึ่ง ท่านจะต้องนำเลขที่บัตรประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของหน่วยงาน กรณีที่เป็นนิติบุคคลนะคะ กรณีที่ไม่เป็นนิติบุคคลก็เลขเลขผู้เสียภาษีประจำตัวของผู้รับทุนมาให้กสศ หากหน่วยงานไหนได้รับการยกเว้น ก็ควรจะต้องเอาใบที่ได้รับการยกเว้นให้กสศด้วยอีกทีหนึ่ง เวลารับเงินนวดเงินงวดเนี่ยก็จะไม่มีการหักหน้าที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ในส่วนนี้ ทุกท่านน่าจะเข้าใจความหมายของว่าทำไมการเสียภาษีแล้วล่ะ เราเพื่อเราลองมาเช็คภูมิความรู้ว่าเมื่อกี้มีใครดูคลิปหรือว่า มีใครที่ได้ฟังนะคะไปว่า ถ้าเรามีคำถามนะคะ เพื่อจะก่อนที่เราจะจากกันเนาะของวันนี้เป็นในส่วนของของรางวัลเป็นหูฟังบลูทูธอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ อ่ายังไม่ได้นะคะ เรามี เรามีคำถามว่า อ่าทำไมกสศต้องหักภาษี หากกสศไม่หักภาษีจะเป็นอย่างไรนะคะสองคำถามเพื่อรับหูฟังบลูทูธค่ะ เฉลยไม่ยากนะคะ อยู่ในเอกสารนะคะ อ่ามีใครอยากจะตอบเลยไหมคะ
ตอบเลยไหมครับ เปิดเลยนะครับผมอนุญาตนะ พร้อมไหมครับ
สองคำถามแรกหูฟังบลูทูธนะคะคำถามแรก
ถ้าไม่ตอบผมจะตอบนะครับ
ทำไม ทำไมกสศต้องหักภาษีนะคะแล้วก็
ผมจะตอบเลยนะครับ
หากไม่หากกสศไม่หักภาษีจะเป็นอย่างไร
เปิดเลยฮะ เปิดเลยฮะ เอกสารอยู่ในแฟ้มนะครับ ถ้าท่านยังงงว่า
ใครพร้อมยกมือได้นะคะ
เอกสารอยู่ไหนนะครับ เอกสารอยู่ในแฟ้มนะครับ เอกสารอยู่ในแฟ้มนะครับ เอกสารอยู่ในแฟ้มนะครับ
ตอบ ตอบเลยไหมคะ
ตอบไหมครับ ไม่จะไป
ตอบยกมือขออนุญาตยกมือนิดนึงค่ะใครพร้อมตอบ
ใครพร้อมตอบไหมครับ
ไม่ยากค่ะถ้าเมื่อกี้ตั้งใจฟังคลิป
ก่อนกำลังหาขอคำถามอีกทีครับ
คำถามก็คือถามว่าทำไมกสศตั้งต้องหักภาษีนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่บอกค่ะกับอันที่สองถามว่าถ้าหากกสศไม่หักภาษีจะเป็นอย่างไรนะคะ
จะเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรเอ่ยเนาะ
อยู่หน้าหลังๆค่ะ
โอ้โหบอกถึงขนาดนี้เลย เอาเลยครับ เปิดแล้วอ่านเลยอ่ะผมบอกอย่างนี้อ่ะ
ใครอ่าอามัดค่ะจากวิสาหกิจส้มจุกข้างหลัง
ข้างไหนข้างไหนครับอ่ะเออ
เราเราอ่าให้อ่าเอาเดี๋ยว
ขอขอคนใหม่
ให้สิทธิ์อามัดตอบ ตอบก่อนนะคะ
ขอบคุณท่านประธานครับ
ค่ะ
ค้านตลอดตัวเองไม่ได้แล้วค้านตลอด สองคำถามใช่ไหมครับคำถามแรก
ใช่ค่ะต้องถูกต้องถูกทั้งสองคำถามนะคะถึงจะได้ของรางวัล
ครับผมทำไมกสศถึงมีหน้าที่หักภาษีเพราะว่ากสศเนี่ยเป็นองค์กรของรัฐบาลตามมาตราสองแห่งประมวลกฎหมายรัษฎากร
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ากสศไม่หักภาษีเนี่ยกสศจะต้องรับผิดร่วมกับหน่วยรับทุนด้วยครับ
โอ้โหเป๊ะเป๊ะตามเอกสารค่ะ อ่าอ่าน้องพิงค์แจกบลูทูธค่ะ
แบ่งปันให้เพื่อนเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะคำถามต่อไปนะคะอันนี้ไม่บอกของรางวัลนะ ถามว่ากสศหักนักที่จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โอ้โห
โอ้โห
เอาเลยครับ
คนนี้เลยค่ะ
คนไหนครับ
คนนี้ค่ะ
พูดหยุด
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะอ่ะน้องพิงค์แจกถุงผ้า ถุงผ้าจากวิสาหกิจชุมชนอุทัยธานีนะคะ ค่ะ อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะถามว่า วัตถุประสงค์ของการหักภาษีเนี่ยค่ะมีวัตถุประสงค์อย่างไร บลูทูธค่ะหูฟังบลูทูธอ่ะพี่หนุ่มนับดีกว่าเมื่อกี้เขายกพร้อมกัน
เอาเหรออ่าเอานับนับอ่า
อ่าอ่ะพี่หนุ่มนับเพราะสุดท้ายแล้วบูหูฟังบลูทูธ
เอานับนับ พร้อมนะครับ หนึ่งสองสามพลับ
อ่ะต้องเป็น
เออยังยืนยันเหมือนเดิมครับพี่เนี่ย
อ่ะยังยืนยันเหมือนเดิมนะ
ผมก็ยืนยันเหมือนเดิมครับเพราะพี่คนนี้ยังไม่จบเลยยกแล้วครับผมเห็นแล้วครับเกือบแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคำถามก็คือมีวัตถุประสงค์
การหักภาษีนะที่จ่ายมีวัตถุประสงค์อย่างไรค่ะ
ภาษีมีวัตถุประสงค์ ค่ะ เพื่อบรรเทาภาระภาษีให้แก่ผู้รับเงินได้ที่จะไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ในจำนวนมากค่ะ แล้วก็ลดการหลีกเลี่ยงภาษี แล้วก็ให้รัฐบาลมีรายได้เพิ่มขึ้น
โอ้ตรงเป๊ะเลยค่ะโอ้เก่งมากเลยค่ะ อ่า
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ในส่วนนี้นะคะก็อย่างที่ทุกท่านได้ตอบคำถามนะคะก็คือการที่เราหักภาษีเนี่ยเพราะเราต้องการที่ลดภาระของอ่า ให้แก่ผู้รับเงินนะคะจะได้ไม่ต้องไปเสียภาษีเป็นจำนวนมากในปลายปีนะคะแล้วก็เลยขออนุญาตหักภาษีในที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอในที่นี้อย่างที่อามัดบอกเนาะว่าก็คือถ้ากสศไม่ทำเนี่ยก็จะมีความผิดร่วมกันในเรื่องของการหักภาษีณที่จ่ายนะคะถ้าในส่วนเนี้ย ทุกท่านน่าจะได้ข้อมูลแล้วก็ความรู้เป็นอย่างดีแล้วเพราะว่าตั้งใจอ่านเอกสารมากเลยค่ะก็ในส่วนนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนังสือหักภาษีณที่จ่ายนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ากสศเนี่ย มีสถานะเป็นหน่วยงานของรัฐ แล้วก็เหตุผลที่กสศต้องหักภาษีณที่จ่ายเนี่ยคืออะไรนะคะ จริงๆในส่วนนี้ทุกก็ตามที่บรรยายในคลิปวิดีโอเลยค่ะ ว่ามีข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ อ่าแล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ย จะขอแชร์ในเรื่องของ ข้อมูลเพิ่มเติมในการที่ติดต่อกสศนะคะ แล้วก็สำนักนวัตกรรมและทุนการศึกษานะคะ ว่าเรามีช่องทางนะคะ น้องพิงค์หูฟังยังเหลืออยู่ไหม อ๋อเหลือสองอันอ่าก่อนที่จะจากนะคะ ก็เห็นใช่ไหมคะว่าเรามีเพจ Facebook ด้วยนะคะ เพจทุนพัฒนาอาชีพและนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะ สามารถติดตามเราได้ที่เพจนี้ ถ้าท่านไหนกดไลค์แล้วก็แชร์ แล้วก็พร้อมแคปชั่นนะคะ ภายในเนี่ยห้าวินาทีนี้นะคะ เราเหลือหูฟังบลูทูธอยู่สอง สองอันนะคะสองชิ้นนะ แค่ยกมือแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวที่แชร์ให้เพื่อนๆฟัง นะคะ รับไปเลยก่อนที่จะไป session ต่อไปนะคะ ค่ะ แค่กดไลค์เพจ Facebook ให้หน่อยค่ะ กดแชร์อะไรก็ได้ในนั้นนะคะ ไปหน้า โพสต์ของ Facebook ตัวเองนะคะ อาจจะเขียนแคปชั่นเล็กๆนะคะ ใครพร้อมระหว่างนี้ยกมือได้นะ เขียนนิดนึงแล้วก็ลองบอกว่าเรื่องราวที่ท่านเขียนเนี่ยคืออะไรนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับเช้านี้ค่ะ